รายงานผลการเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยในสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2
บนเส้นทางแห่งแสงแดดอุ่นเสียงหัวเราะของเด็กน้อยลอยในลม ใต้ร่มเงาแห่งความปลอดภัยมั่นคง ทุกห้องเรียนคือเกาะแห่งความฝัน
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 มีพื้นที่บริการ 7 อำเภอ 178 โรงเรียน จำนวนนักเรียน 19,811 คน 1,645 ห้องเรียน ได้ตระหนักและให้ความสำคัญในความปลอดภัยของนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ครอบคลุมทั้ง 4 กลุ่มภัยได้แก่ ภัยจากการใช้ความรุนแรง ภัยจากอุบัติเหตุ ภัยจากการถูกละเมิดสิทธิ และภัยจากผลกระทบทางสุขภาพทางร่างกายและจิตใจ โดยดำเนินงานตามมาตรการ 3 ป.ดังนี้ ด้านการป้องกัน
สถานศึกษาในสังกัด ดำเนินการประเมินความเสี่ยง จัดทำและปรับปรุงแผนเผชิญเหตุ พร้อมทั้งฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุ ครบ 100%
สามปอป้องกันปลูกฝังปราบปรามคือแก้วต้นไม้ความปลอดภัย ปลูกความรู้สร้างเกราะป้องกันให้กิ่งก้านเติบโตสู่ท้องฟ้าแห่งความหวัง แม้ขอบฟ้าชายแดนจะสั่นไหว แม้เงายาเสพติดจะคลืบคลาน โรงเรียนคือปราการแห่งแสงสว่าง ประกาศก้อง ที่นี่ปลอดภัย
ด้านการปลูกฝัง
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาในสังกัดสร้างความรู้ความเข้าใจด้านความปลอดภัยแก่นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยการสอดแทรกความรู้ด้านความปลอดภัยในการจัดการเรียนการสอนทั้งในและนอกหลักสูตร
รู้คือแสงเทียนชี้ทาง ผู้ปกครองคือกำแพงแห่งความรัก ชุมชนคือมือที่จับประสานกัน โอบกอดป้องกันทุกพายุร้ายสามปอป้องกันปลูกฝังปราบปรามคือรากแก้วต้นไม้ความปลอดภัย ปลูกความรู้สร้างเกราะป้องกัน
ด้านการปราบปราม
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 มีการปฏิบัติงานตามขั้นตอน 5 เข้าถึง 1 พัฒนา ดังนี้ เข้าถึงแผน เข้าถึงเหตุ เข้าถึงทีม เข้าถึงการช่วยเหลือเยียวยา เข้าถึงการรายงาน และทบทวนปรับปรุงพัฒนากระบวนการให้ดียิ่งขึ้น
แม้ขอบฟ้าชายแดนจะสั่นไหว แม้เงายาเสพติดจะคืบคลาน โรงเรียนคือปราการของแสงสว่าง ประกาศก้อง ที่นี่ปลอดภัย